สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับใน Mark_Za Gamer นะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิว Minecraft ศูนย์จุดหนึ่งสองจุดหนึ่ง นะฮะ เซิร์ฟนี้มันมีในโทรศัพท์นะฮะ อ่า มันมีความพิเศษยังไง คือเซิร์ฟเนี้ยแทบจะเหมือนในคอมเลยครับ คือเซิร์ฟนี้สามารถสร้าง golem ได้นะครับ golem สร้างไง ใช้บล็อกเหล็กตั้งเป็นตัว T นะฮะ แล้วก็ใช้ฟักทองวางบนวางบนตัวกลางนะเนี่ย snowman สามารถสร้างได้นะ snowman เดี๋ยวสร้าง snowman ให้ดู อ่า snowman สร้างอย่างนี้นะครับ นี่ครับ snowman นะฮะ คือสุดยอดเลยฮะ สามารถสร้างได้ฮะ และความพิเศษอีกอย่างนึงคืออะไร มันสามารถที่จะไปนรกได้ครับ อ่า ผมตอนนั้นผมก็ โอ้โห ไม่แน่ใจไปนรกได้ เพราะว่าไม่เคยเห็นในโทรศัพท์นะเซิร์ฟไหนเป็นที่มันไปนรกได้เลย ต้องใช้ไฟแช็กกับ obsidian นะฮะ obsidian อยู่ไหนเอาจะแล้วต้องตั้งเป็นรูปนี้หรือเปล่า จะไม่ค่อยได้ ไม่ใช่นะฮะ สามบล็อกหรือเปล่า น่าใช่แหละ โอเค ใช่เปล่าวะ เฮ้ย อีกบล็อกนึง คือเกมนี้ผมไม่ค่อยได้ cast เท่าไหร่นะฮะ โอเค ใช่หรือเปล่านะจ๊ะ นี่ครับผม สามารถไปนรกได้นะฮะ เข้าไปเลย อ้าวเฮ้ย อ๋อต้องลงก่อนหรือเปล่า อ่า เนี่ยฮะ ความพิเศษคือสามารถไปนรกได้ฮะ สุดยอดเลยฮะ เซิร์ฟนี้ฮะ ส่วนวิธีการโหลดผมก็คลิปเก่าของผมได้นะ อันนี้คือหมูฮะ หมูทองที่ถือดาบนะ ถือดาบทอง หมูที่ถือดาบทองฮะ โอเคครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม